สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับลายมือ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ เรื่องราวของความรักของชีวิตคู่ เราจะดูตรงไหนดูยังไง มีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับเส้นที่เราจะใช้ในการดูเรื่องคู่นะครับ ก็จะเป็น เส้นที่เกิดจากเนินพุธนะครับ เนินพุธก็คือบริเวณนี้เกิดใต้นิ้วก้อย หลักการก็มีอยู่ว่า ให้เส้นสมองนะครับ แล้วก็ ใต้นิ้วก้อย เส้นใต้วงนิ้วก้อยนะครับ ถือเป็นช่วงอายุ 50 ปีนะครับ ก็คือช่วงนี้ 50 ปี ทีนี้ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้าในมือของแต่ละคนเนี่ย มีเส้นเกิดที่ตรงไหนนะครับ ก็คือช่วงจังหวะนั้น มีโอกาสที่จะได้พบคู่ หรือคนที่จะเข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะครับ ซึ่งลักษณะของเส้นเนี่ยจะบอกถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างความรักหรือคู่ครองของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่อายุกันก่อนนะครับ ช่วงอายุเราก็ตีครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ 25 ปี หลังจากนั้นก็แบ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ 12.5 ประมาณนะครับ 37 อายุก็ประมาณนี้ เราก็จะไปแบ่งให้เท่าๆกัน แล้วก็กะประมาณคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากให้ละเอียดก็ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดเอา ทีนี้เมื่อเราทราบอายุแล้วเราก็จะมาดู ลักษณะของเส้นนะครับ ลักษณะของเส้นเนี่ยจะบอกถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้น เส้นที่ดีก็คือต้องคมชัดลึกไม่แตกไม่เป็นเกาะนะครับ ทุกเส้นในลายมือ เส้นคู่ก็เช่นกันจะเกิดขึ้นในลักษณะแนวนอนนะครับ จากสันมือ ยาวเข้าไปด้านในของมือนะครับ เส้นเรื่องคู่ที่ยาวตรง ไม่มีเส้นเสียนะครับ ก็จะบอกถึงชีวิตคู่ที่ราบรื่น ถ้ามีเส้นอาทิตย์เข้ามาสัมผัสกับเส้นคู่นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อมีคู่แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มีการงาน มีการเงิน มีชื่อเสียง มีอำนาจ มีการยอมรับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมี2เส้นล่ะ เป็นยังไง 2เส้นก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะเจอคู่2ครั้ง หรือเจอคู่คนเดิม เส้นแรกสมมุตินะครับ ถ้าเส้นแรกมีปัญหา ในตอนต้นของชีวิตคู่อาจจะลำบากเหนื่อยยากมีอุปสรรค แต่ในตอนปลายแล้วก็คือ เมื่ออายุเยอะขึ้น ก็จะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขราบรื่นนะครับ แต่ถ้าสลับกันนะครับ ชีวิตเส้นแรกเส้นคู่เส้นแรกนะครับสวยงามเส้นที่2กลับมีเกาะ ก็แสดงว่าชีวิตคู่ในช่วงแรก มันราบรื่นดีแต่พออยู่กันไปนานๆแล้วก็จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตคู่นะครับ ต่อไปเส้นคู่ ที่แตกง่ามนะครับลักษณะนี้ ก็จะหมายถึง คู่ของเรามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาชีวิตต้องแตกแยกหรือแยกกันอยู่คนละที่นะครับ เส้นคู่ที่โค้งลงมาจรดเส้นใจนะครับ อันนี้คือเส้นใจ หมายถึง ความรัก หรือการใช้ชีวิตคู่ไม่สมหวังอย่างที่คิดนะครับ แต่ถ้าเส้นคู่ลากผ่านเส้นใจมาได้ จะกลับกันเลยก็คือ ชีวิตคู่สมหวังได้ดั่งใจความรักมันดูดีมากอะไรประมาณแบบนี้เลยก็คือจะดีกว่านะครับ สำหรับเส้นคู่ก็จะจบแล้วนะครับในความหมายต่างๆทีนี้ เรื่องของ คู่หรือความรักที่มีบริเวณ เส้นเรื่องคู่ที่เราจะใช้มาบอกเรื่องราวนะครับ มันก็ไม่ได้บอกว่า ในช่วงอายุเท่านี้คุณจะได้พบเจอคู่ 100% เพราะว่าการที่จะดูว่าเรามีโอกาสพบเจอคู่เข้ามาเมื่อไหร่ได้เจอกันตอนไหนก็ต้องเอาไปประกอบกับเส้นคู่นะครับ บริเวณนี้คือเส้นเรื่องคู่เนาะที่เราจะใช้ ดูว่า เรื่องราวของคู่เราจะเป็นแบบไหนคู่ดีไม่ดียังไง ส่วนโอกาสที่เราจะมีโอกาสเจอเมื่อไหร่เราจะมาใช้เส้นคู่ประกอบนะครับยกตัวอย่างเช่นเส้นนี้นะครับเส้นคู่ ที่เข้ามาสัมผัสในชีวิตในช่วงอายุประมาณ29ปี ก็แสดงว่า เราจะดูจากเส้นนี้นะครับลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมีเส้นล่างมีเกาะเส้นบนดีแล้วก็มีเส้นคู่มาสัมผัสกับเส้นชีวิตในช่วงอายุประมาณนะครับ29ปี ก็จะบอกว่า เจ้าของมือนี้มีโอกาสได้พบเจอคู่ตอนอายุ29ปี เมื่อมีคู่แล้วในตอนเริ่มต้นก็จะมีความยากลำบากหรืออุปสรรคเข้ามานะครับ แต่พออายุเยอะขึ้นไปอยู่ด้วยกันไปนานๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาละครับสำหรับ เรื่องราวของความรักที่เราจะใช้พิจารณานะครับก็คือ1ก็คือเส้นเรื่องคู่นะครับที่อยู่บริเวณเนินพุธนี่นะครับ เป็นหลักสำคัญว่าคู่จะดีไม่ดียังไง 2 เพื่อให้ได้ความชัดเจนครับว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสเจอคู่เราจะมาใช้ เส้นคู่บอกอีกทีนะครับว่ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจเรื่องศาสตร์ลายมือ คิดว่ามีความสำคัญสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ